มีแป๊บนึง
โชเฟอร์โหด คว้ามีดแทงเพื่อน ดับคาวงเหล้า
รู้จักกันมานานแล้วดิ
ก็ทวงกันไป ไอ้สายันกับคนที่เสียประมาณยังไม่ถึง4 เดือนมั้งครับ
อ๋อ
ครับประมาณนั้นแหละ
เราผิดใจกันแค่ว่าเรื่องเล่นการพนันกัน
ครับก็เขาก็ติดกันไปติดกันมาอยู่นะ
ครับ
คนที่เสียก็เคยติดเขาเยอะเกือบหมื่นนั่นแหละ
ฤทธิ์เหล้า พิษการพนัน เพื่อนขาดสติ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสน.บางขุนเทียนรวบโชเฟอร์แท็กซี่โหดคว้ามีดแทงเพื่อนชาวลาวดับคาวงเหล้าย่านบางบอน เพื่อนรักกันก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ตั้งวงเหล้าดื่มด้วยกันระหว่างนั่งดื่มกินกันทั้งคู่เกิดมีปากเสียงก่อนที่จะลุกไปเคลียร์กันที่ซุ้มหน้าร้านค้าสาเหตุเกิดจากโชเฟอร์แท็กซี่ทวงเงินจากผู้ตายแต่ผู้ตายอ้างว่าไม่ได้ติดค้างอะไรกันซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นได้ชัดเจนทั้งคู่ต่อยตีกันอย่างชุลมุนวุ่นวายหลังจากนั้นโชเฟอร์แท็กซี่วิ่งกลับไปคว้ามีดในรถแทงเพื่อนชาวลาวจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาสำหรับผู้ตายเคยเข้ามาทำงานภายในซอยแห่งนี้ได้กว่า10 ปีแล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร หลังก่อเหตุโชเฟอร์แท็กซี่ได้ขับรถแท็กซี่สีชมพูหลบหนีไปพร้อมกับเจ้าของร้านค้าบริเวณจุดก่อเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสน.บางขุนเทียนได้ทำการวิทยุสกัดจับจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พึ่งแดดจังหวัดมุกดาหารสามารถจับกุมตัวไว้ได้สุดท้ายโชเฟอร์มือโหดแทงเพื่อนหนีไม่รอดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย